สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะคุณผู้ชมวันนี้ป้าพรก็อยู่บ้านนี่แหละนะคะแต่ว่าวันนี้จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะนิดๆหน่อยๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆนะคะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเคยสงสัยบ้างไหมคะว่า โอ้ยรถดังขออภัยด้วยติดถนน คือแก้วมังกรนะคะ พวกนี้เป็นกิ่งพันธุ์แก้วมังกรนะคะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมจะสังเกตไหมคะว่าเวลาเราซื้อกิ่งพันธุ์แก้วมังกรมาเนี่ยบางทีเนี่ยเราอยากได้เนื้อสีแดงบางทีเราก็อยากได้เนื้อสีขาวแต่ว่าเราก็ ดูไม่ออกอะค่ะว่าอันไหนแบบไหนมันจะเป็นเนื้อสีแดงเนื้อสีขาวนะคะก็คืออันดับแรกเลยนะคะก็คือให้ดูนะคะให้ดูที่ท่อนกิ่งเนี่ยนะคะท่อนกิ่งพันธุ์เนี่ยคุณผู้ชมดูตรงนี้จะให้ดูตรงไหนดีนะให้ชัดๆเดี๋ยวคุณผู้ชมตรงนี้ คุณผู้ชมคะให้ดูกิ่งนี้เลยแล้วกันนะ คุณผู้ชมดูนะคะ ว่าลักษณะประมาณเนี้ยเนี่ยก็คือช่วงหนามของแต่ละ เนี่ยช่วงหนามแต่ละช่วงเนี่ยนะคะมันจะเป็นประมาณนี้เห็นไหมคะมันจะเว้าไม่มากเห็นไหมคะคุณผู้ชมช่วงหนามเนี่ย หนามอันนี้ไปสู่หนามอันเนี้ยนะคะดูลักษณะตรงกลางเนี่ยนะคะมันจะไม่ค่อยมีรอยเว้าเท่าไหร่นะคะก็คือมันจะเว้านิดหน่อยชัดไหมเอานี้ดีกว่า อยากให้คุณผู้ชมเห็นชัดๆเนี่ยคุณผู้ชม ดูนะคะว่าเนี่ยรอยเว้ามันนะคะรอยเว้ามัน ช่วงหนามนี้ไปสู่หนามนี้นะคะรอยเว้าของเขาจะไม่ค่อยเยอะนะคะแบบนี้เขาเรียกว่ากิ่งพันธุ์แก้วมังกรเนื้อสีแดงนะคะคุณผู้ชมเนื้อสีแดงโอ้โหรถมา แบบนี้จะเนื้อสีแดงนะคะเว้าตรงนี้จะไม่เยอะนะคะคุณผู้ชมสังเกตนะ เว้าตรงนี้ไม่เยอะนะคะ ดูไปเลยดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะรอยช่วงระหว่างหนามแต่ละช่วงเนี่ยเขาจะเว้าไม่ค่อยมากนะคะแทบจะตรงเลยอะค่ะเกือบจะตรงเลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นแก้วมังกรเนื้อสีแดงนะคะคุณผู้ชมแก้วมังกรมีเนื้อสีแดงสีขาวสีเหลืองอะไรเยอะเลยนะคะแต่ว่าป้าที่ป้าพรมีนี่มีเนื้อสีแดงกับเนื้อสีขาวอันนี้ให้ดูก่อนนะว่าเนื้อสีแดงลักษณะท่อนพันธุ์มันเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเราดูลักษณะนะคะ ท่อนพันธุ์จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็เอามาเกาะไว้กับตอต้นไม้ ต้นไม้นี่ก็ตัดทิ้งแล้วก็เลยแบบว่ามันได้แดดไงแก้วมังกรมันชอบแดดใช่ไหมคะแล้วก็เอามาวางแล้วก็ไม่ได้รดน้ำอะไรหรอกคุณผู้ชมก็อาศัยฝนอาศัยเทวดาเลี้ยงนะคะก็คือไม่ได้รดน้ำเขาก็จะออกลูกปีนี้ได้ลูกเพราะว่าเราตัดกิ่งกระถินตรงนี้มันเคยมีต้นกระถินอยู่นะคะถ้าเราปลูกแก้วมังกรแบบในร่มเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ลูกนะคะ คราวนี้ ต้องให้โดนแดดมันถึงจะได้ลูกนี่คราวนี้เรามาดูตรงที่เขาออกดอกแล้วก็จะเป็นลูกนะคะดูตรงนี้ก็ได้ใกล้ๆนี่แบบนี้นะคะคุณผู้ชม นี่ลักษณะดอกมันนะคะลูกเขาจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ลูกเขาจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพอละลูกเขาใหญ่ๆนะคะนี่สังเกตเดี๋ยวดึงตรงนี้ให้ดู นี่อันนี้ได้ลูกสีแดงแหละนี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่ได้ลูกสีแดงแหละเดี๋ยวเราก็มาเก็บได้แหละนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาเก็บเลยเดี๋ยวเราเก็บแล้วก็ผ่าให้ดูเลยนะคะคุณผู้ชมคราวนี้เสร็จแล้วเรามาดูดอกลักษณะดอกนะคะ ลักษณะดอกก็จะเป็นประมาณนี้และให้สังเกตตรงนี้ เขาจะมีเส้นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ขอบมันนะคะจะเป็นสีแดงๆนิดๆนะคะขอบจะเป็นสีแดงๆนิดๆเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยคุณผู้ชม อันนี้คือ ลักษณะดอกของลูกสีแดงนะคะเนื้อสีแดงแก้วมังกรเนื้อสีแดงนั่นเองนะคะคุณผู้ชม เนี่ย มันจะเป็นขอบมันอะ จะเป็นแดงๆนิดๆนะคะคุณผู้ชมอันนี้คือเนื้อสีแดงนะลูกสีแดงนะมันจะเล็กกว่าลูกสีขาวนะคะคุณผู้ชม นี่ เดี๋ยวไม่แดงจัดเดี๋ยวเราต้องเอาไว้อีกวันสองวันแล้วล่ะเพราะว่าให้มันแก่จัดแก่จัดมันจะได้หวานนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูแก้วมังกร เนื้อขาวกันนะคะหรือพันธุ์เวียดนามนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคราวนี้เราจะพามาดูท่อนพันธุ์ของ แก้วมังกรที่เป็นเนื้อสีขาวเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะว่ามันไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมจะดูระหว่างช่วงข้อตาข้อของหนามเนี่ยช่วงนี้ มาถึงช่วงนี้นะคะเห็นไหมคะว่าเขาจะมีรอยโค้งโค้ง เห็นไหมคะเนี่ยรอยโค้ง ซึ่ง แก้วมังกรสีแดงน่ะแทบจะตรงเลยนะคะแต่ในเขามีรอยโค้งเห็นไหมคะเขาจะมีโค้งโค้งนูนๆตรงเนี้ย เนี่ยค่ะเนี่ยตรงเนี้ย จะนูนๆนิดนึงนะคะ เนี่ยคือกิ่งพันธุ์แก้วมังกรเนื้อสีขาวนะคะเขา จะมีโค้งๆหน่อยดูไม่ยากแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า กิ่งพันธุ์เขาอะจะไม่เหมือนกันนะคะอันนี้มันจะใกล้ใกล้แล้วก็ดูง่ายดีนี่เห็นไหมคะช่วงเนี้ย นี่เห็นไหมคะนี่เห็นชัดเลย นี่เห็นไหมคะมันจะโค้งลักษณะช่วงหนามไปถึงหนามอันนี้นะคะมันจะโค้งซึ่งสีแดงอ่ะมันแทบจะตรงเลยนะคะไม่โค้งอย่างนี้อันนี้คือ กิ่งพันธุ์แก้วมังกรเนื้อสีขาวนะคะหรือพันธุ์เวียดนามนั่นเองนะคะคุณผู้ชมจะเป็นประมาณนี้และคราวนี้เราจะมาดูลักษณะดอกที่เขาจะให้ผลเราบ้าง นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ลักษณะดอกเขานี่ แล้วก็ขอบตรงเนี้ยเห็นไหมคะเมื่อกี้นี้ถ้าเป็นพันธุ์สีแดงซึ่งขอบเนี่ยจะเป็นสีแดงๆนะคะออกแดงๆนิดนึงนะคะ คุณผู้ชมคนนี้ไม่งงแล้วนะดูลักษณะง่ายมากถ้าเราดูเป็นนี่มันก็จะง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้อะไรเราก็งงใช่ไหมคะเพราะนั้นเวลาเราออกลูกมาเราก็ให้รู้เลยว่าถ้าออกมาแล้วไม่มีขอบตรงเนี้ยขอบไม่มีแดงๆเรื่อยๆมาเนี่ยแสดงว่าเป็นเนื้อสีขาวนะคะ นี่จะแปลว่าเนื้อสีขาวถ้าเนื้อสีแดงอะขอบตรงเนี้ยขอบเขาเรียกขอบอะไรนะ ขอบใบหรือว่าขอบอันนี้ป้าพรไม่แน่ใจแล้วเดี๋ยวพูดผิดไปถ้ายังไงขออภัยมันจะมีสีแดงนะคะขอบเนี่ยอยากให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะคะ นี่คือลักษณะของดอกสีขาวคือแก้วมังกรพันธุ์เวียดนามเนื้อสีขาวนะคะจะไม่มีสีแดงออกมาละเลื่อเลยนะคะ วิธีดูก็ง่ายๆโอเค ก็ไม่มีอะไรมากเพียงแต่ว่ามาแนะนำวิธีการดูกิ่งพันธุ์แก้วมังกรนะคะ ว่า กิ่งพันธุ์แบบไหนจะเป็นเนื้อสีแดง กิ่งพันธุ์แบบไหนจะเป็นเนื้อสีขาวนะคะ โอเคค่ะคุณผู้ชมก็ขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม ช่องตามใจฉันนะคะ และก็ให้กำลังใจตามใจฉันเสมอมานะคะป้าพรขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ